สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในชั่วโมงประวัติศาสตร์ ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง เดือนไปแล้วนะครับ ทั้ง สิบสอง เดือน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวันนะครับ ว่ามีกี่วัน วันทั้งหมดนะครับจะมี เจ็ด วันนะครับ มีวันอะไรบ้างนะครับ วันแรกก็คือวันอาทิตย์นะครับ วันที่สองก็คือวันจันทร์ วันที่สามวันอังคาร วันที่สี่วันพุธ วันที่ห้าวันพฤหัสบดี วันที่หกวันศุกร์นะครับ แล้วก็วันที่เจ็ดวันเสาร์นะครับ จำได้กันหรือยังเอ่ย ถ้ายังจำไม่ได้นะครับ วันนี้ครูมีเพลงมาให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ เจ็ดวันของเรา ไปฟังกันเลย
หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์ สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธ สีส้มวันพฤหัสบดี สีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบาย เพราะคือวันเสาร์ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์ สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธ สีส้มวันพฤหัสบดี สีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบาย เพราะคือวันเสาร์
ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเพลงหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะครับ วันนี้จำกันได้แล้วหรือยังเอ่ยว่า หนึ่งสัปดาห์มีวันอะไรบ้างนะครับ ถ้าจำได้แล้ววันนี้ครูมีงานมาให้ทำนะครับเกี่ยวกับเจ็ดวัน ให้นักเรียนนะครับเขียนชื่อวันทั้งเจ็ด พร้อมบอกสีประจำวันนะครับ ลงในกระดาษรายงานหรือสมุดนักเรียนก็ได้นะครับ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย